สวัสดีครับผม ครูสิทธัตถ์หวนโชคชัย วันนี้เราจะมาทำการเรียนการสอนกันในวิชา ดนตรีนาฏศิลป์นะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะครับ ภาคเหนือวันนี้ เราจะเรียนเกี่ยวกับ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เครื่องดนตรีครับ ในดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ มีเครื่องดนตรีที่เราควรจะรู้นะครับ คือ สล้อ ซึง แล้วก็ กลองแอลนะครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือนะครับ ได้มี การนำเครื่องดนตรีมาผสมรวมวง จนเกิด ดนตรีพื้นบ้านที่มีความไพเราะ มีทำนองอ่อนหวานนุ่มนวล เป็นธรรมชาติ สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมและวิถีความเป็นอยู่ ของ คนภาคเหนือนะครับนะ เช่น เป็นคนที่อ่อนหวาน มีน้ำใจนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้น เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ จึงเป็นเพลงที่ ให้ความรู้สึกนุ่มนวล นะครับ มีความอ่อนหวานในการร้อง แสดงให้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย และ มีความสนุกสนานด้วย บางครั้ง อาจบรรยายเกี่ยวกับธรรมชาติ ธรรมชาติในท้องถิ่นนะครับ เพลงที่นิยมร้อง คือ เพลงจ๊อย เป็นเพลงพื้นบ้านที่ขับร้องขึ้น คือจริงๆอ่ะ ร้องนี่ก็ร้องก็เพื่อฟังกันเองนะ นะ แต่ว่าเกิดความนิยมครับก็เลย นิยมร้องเล่นกันใน หนุ่มๆสาวๆนะ ระหว่างที่เดินทางไปตามหมู่บ้านเนี่ย ก็จะมีเพลงนี้แหละ ร้องไปนะครับ นะเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อจะได้รู้ว่าตนเองเนี่ย มาเยี่ยมเยียนบ้าน สาวหรือ คนที่ เจ้าของน่ะ หมายปอง นะ เพลงจอยนะครับ เป็นเพลงที่ เป็นการบรรยายความในใจ นะเพื่อที่จะได้รู้ว่า มีความ หลงรัก ผู้หญิงคนหนึ่ง หรือว่าคิดถึง นะ ก็จะร้องออกไปเป็นเพลงครับใช้ภาษาที่อ่อนหวานและนุ่มนวล นะ นั่นเพลงที่หนึ่ง ส่วนเพลงที่สองครับ เพลงซอนะครับ เป็นเพลงที่ร้องโต้ตอบเกี่ยว เกี่ยวกับ อืมก็จะคล้ายๆกับเพลงใจครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการโต้ตอบ มีการเกี่ยวพาราสีนะแล้วก็เหมือนกับสมัยนี้ก็คือจีบกันนั่นแหละ ระหว่างชายหญิงนะครับ แต่ว่ามันจะมีการร้องโต้และตอบกันเป็นการแก้ครับเขาเรียกว่าแก้คารมกัน คุณครูใช้นักเรียนได้ชมนะครับว่าลักษณะของ เพลง ที่ครูได้พูดไปแล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมกัน
เพลงพื้นบ้าน ค่าวจ๊อยซอ จังหวัดเชียงราย เพลงร้องพื้นบ้าน ค่าวจ๊อยซอ ในจังหวัดเชียงราย มีลักษณะเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะเกือบทั้งหมด วรรณกรรมเหล่านี้มักแสดงออกเป็นคำพูดโต้ตอบกัน เช่น การหยอกสาว หรือเป็นการขับร้อง เช่น จ๊อยและซอ วรรณกรรมเหล่านี้มีฉันทลักษณ์หลายรูปแบบ ซึ่งเรียกรวมๆกันว่า คำค่าว คำเครือ หรือ ค่าว ค่าว เป็นคำประพันธ์ที่มีแบบแผนของชาวล้านนา มีฉันทลักษณ์ที่ระบุจำนวนคำในวรรคและสัมผัสระหว่างวรรค สรุปเป็นคำกล่าวสั้นๆ สามตัวเหลียว เจ็ดตัวเตียว บาทหลังบาทหน้า จ๊อย เป็นวิธีขับลำนำโดยใช้ค่าวเป็นเนื้อหาหลัก บางทีเรียกว่า จ๊อยค่าว วิธีขับจ๊อยมักจะดำเนินห้วงทำนองไปอย่างช้าๆ มีการเอื้อน อาจมีเครื่องดนตรีบรรเลงคลอประกอบ หรือไม่ก็ได้ ลีลาและทำนองจ๊อยที่นิยมใช้ได้แก่ โก๋งเฮี้ยวบ่ง ม้าย่ำไฟ และทำนองวิงวอน ซอ เป็นเพลงพื้นบ้านที่ใช้ค่าวเป็นเนื้อหาหลัก แต่ฉันทลักษณ์ของค่าวจะเปลี่ยนแปลงไปตามทำนอง อาจสั้นลงหรือยาวขึ้น และมีการบังคับวรรณยุกต์แตกต่างกันไป ฉันทลักษณ์ของค่าว ค่าวสั้น หรือ ค่าวก้อม นิยมแต่งเพียงสี่วรรค วรรคละสี่คำ แต่วรรคแรกอาจมีสามคำก็ได้ ค่าวขนาดยาว ใช้ประพันธ์เนื้อหาที่เป็นเรื่องราว มีความยาวหลายบท อาจเป็นนิทาน ตำนาน ประวัติ บางทีเรียก ค่าวไห ซอ ซอคือศิลปะการแสดงประเภทหนึ่งของล้านนา มีลักษณะของการขับลำนำหรือการขับร้องด้วยทำนองต่างๆ นิยมเล่นในแถบภาคเหนือตอนบน เนื้อหาสาระที่นำมาเป็นบทขับร้อง เป็นองค์ความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อครูแม่ครู บทประพันธ์ที่มีฉันทลักษณ์กล่าวถึงเหตุบ้านการเมือง มาร้อยเรียงเป็นบท การขับซอเป็นการขับขานที่มีเครื่องดนตรีประกอบ โดยมีท่วงทำนองแตกต่างกันไป โดยมีทั้งประมาณสิบทำนอง ผู้ที่ขับร้องซอเรียกว่าช่างซอ มีนักดนตรีเรียกว่าช่างซึง ช่างปี่ ทำหน้าที่บรรเลงดนตรีประกอบการขับซอ ถ้ามีการขับร้องโต้ตอบกันเป็นคู่ ระหว่างช่างซอชาย และช่างซอหญิง จะเรียกว่า คู่
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ได้ฟังตัวอย่างการแสดงเพลงจ๊อยและเพลงซอนะครับ สุดท้ายนี้ครูก็ อยากจะฝากให้เรียน ตอบคำถามให้ครูสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมครูมีตัวอย่างขึ้นให้ดู เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ มีเนื้อหา เกี่ยวกับอะไรนะครับ ข้อหนึ่งและข้อสองเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะครับ มีอะไรบ้างครับ ให้เรียนทำ ลงในสมุดนะครับ แล้วส่งให้ครูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับครูทิ้งภาพนี้ให้นักเรียนไว้ นะครับ ได้ทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย